ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการประตูมอขอสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมรายการประตูมขสู่ชุมชนในช่วงที่สองนะครับเรายังอยู่กับท่านวิทยากรคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงโฉมพิลาสจงสมชัย จากภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเมื่อสักครู่เราคุยกับท่านอาจารย์หมอไปในเรื่องของ มะเร็งปากมดลูกนะครับตอนนี้คำถามขออนุญาตไปที่ปัจจัยเสี่ยงครับคนที่สุภาพสตรีอย่างไรถึงจะมีโอกาสความเสี่ยงตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงปัจจัยเสี่ยงนะคะมันก็มีปัจจัยเสี่ยงทั้งฝ่ายผู้หญิงเราเอง กับปัจจัยเสี่ยงของผู้ชาย
ครับ
ที่เป็นสามีของเราด้วยนะคะพูดถึงตัวผู้หญิงเองนะคะปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญสำคัญที่จะทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้มากก็คือการที่มีคู่นอนหลายคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนให้ผัวเดียวเมียเดียวโอเคนี่
ผัวเดียวเมียเดียว ครับ
safe ที่สุดละ
ครับ
และอีกอันนึงก็คือการที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย
อืม
โดยเฉพาะน้อยกว่าสิบเจ็ดปี
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเซลล์ต่างๆในร่างกายนี่ยังมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
มีการเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่รับสารอะไรที่มันจะก่อกระตุ้นให้เกิดมะเร็งเนี่ยร่างกายของเราจะไวต่อการกระตุ้นมากกว่าปกติ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์อายุยังน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรนะคะ
อืม ครับผม
อีกอันหนึ่งก็คือการตั้งครรภ์และการคลอดลูกจำนวนครั้งในการคลอดลูกหลายๆครั้งโดยเฉพาะตั้งแต่สี่ครั้งขึ้นไปเนี่ยจากงานวิจัยก็พบว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้นถึงถึงสามเท่าใช่ใครที่ลูกดกเนาะ
อืม อืม ใครที่ลูกดก ครับ
หรือการมีประวัติเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอันนี้สำคัญมากเช่นเป็นเริมเป็นซิฟิลิสเป็นหนองในใครที่เคยมีประวัติแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ
ครับ
เอช พี วี หูดหงอนไก่นี่มากขึ้นเพราะมันอยู่ในกลุ่มของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่เวลาเกิดเกิดโรคเนี่ยมักจะมากันเป็นขบวนเลยค่ะอาจารย์มาหลายๆโรคพร้อมๆกันนะคะ
อืม
แล้วก็การรับประทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานๆงานวิจัยบอกไว้ว่าถ้าถ้านานกว่าห้าปีสิบปีก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสาม เท่าถึง สองจุดห้า เท่ากว่าคนที่ที่ไม่ได้กิน หรือว่าไม่ได้กินนานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ว่าอันไหนที่เหมาะสมกับกับเรา
ครับ
จากประสบการณ์ที่หมอเคยเห็นบางทีคนไข้มาด้วยโรคอื่นด้วยเรื่องอื่นเช่นมาเช็คมะเร็งปากมดลูกประจำปีพอเราถามถึงเรื่องคุมกำเนิดเนี่ยหลายคนก็อายุมากแล้ว สักสี่สิบแล้วลูกก็พอแล้วเช่นอาจจะมีสักสามคนสี่คน
อืม
แต่แกก็ใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบกิน ซึ่ง
อืม
มันซื้อกินได้ง่ายๆตามท้องตลาดใช่ไหมคะ
ใช่
การการได้รับคำแนะนำอาจจะได้รับแค่ช่วงแรก
อือฮึ
ที่หลังคลอดใหม่ๆนะคะ
ตอนหลังก็ฝากคนซื้อ
ตอนหลังใช่ฝากคนซื้อหรือไปซื้อเองอะไรก็ตามนะคะแล้วก็ไม่ได้มาทบทวนตัวเองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าอาจจะขาดที่ปรึกษาก็ได้หมอขอแนะนำว่าเวลาที่ไปโรงพยาบาลไปเช็คอะไรก็ตามถ้าเรามีข้อสงสัยหรืออยากจะจะจะขอคำแนะนำอะไรจากคุณหมอ
อืม เล่าให้มันครบ
ได้ได้คุณหมอยินดีค่ะหรือว่า
อืม
บางคนนะคะอย่างนักศึกษาแพทย์ที่หมอสอนอยู่ประจำเนี่ยเราก็จะเน้นว่าให้ถามคนไข้ด้วยว่าอยากจะถามอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะบางคนเขาจะไม่กล้าถามเราใช่อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายในการดูแลคนไข้เสมอว่าอยากจะปรึกษาอะไรไหมหรือเราเห็นข้อมูลละเวลาเราซักเนี่ยคุณหมอเองก็จะคิดแล้วว่าวิธีนี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับเขา
ก่อนกลับเนาะก่อนกลับ
ถ้ากินยาไปนานๆจะมีความเสี่ยงแบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะก็จะไม่เหมาะบางคนลูกพอแล้วก็อยากจะแนะนำเรื่องทำหมันมากกว่านะคะ
อืม
นอกจากนั้นปัจจัยการที่ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้มากขึ้นก็คือในกลุ่มของผู้หญิงที่ไม่เคยได้รับการตรวจคัดกรองมาก่อน
อืม
ค่ะเราก็จะไม่สามารถทราบได้ว่าเซลล์ปากมดลูกเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหรือยังพอเจออีกทีก็คนไข้มีอาการแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปสู่ให้ความรู้เรื่องของอาการผิดปกตินะคะของของโรคมะเร็งต่อไปเนาะ
ครับ
ส่วนปัจจัยทางด้านฝ่ายชายนะคะก็คือฝ่ายชายมีมีการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งบางครั้งเรื่อง เอช พี วี หูดหงอนไก่เนี่ยอยู่กับผู้ชายบางทีมันไม่มีอาการ
อืม
คือตัวผู้ชายน่ะมีมีเซลล์อยู่แล้วมีเชื้ออยู่แล้ว
ครับครับ
พอไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเราเนี่ยแม้แต่ครั้งเดียวก็สามารถที่จะติดได้
ครับ
แล้วก็ไปเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็น มะเร็งปากมดลูกได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
หรือว่า ในผู้ชายที่เป็น มะเร็งองคชาต
อืมฮึ
และเป็นสามีเราเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกมากขึ้นเพราะมันก็เป็นเชื้อเดียวกันเนาะ
อืม ครับ อืมฮึ
แล้วก็หรือผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายที่เคยมีภรรยาเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม
ผู้ชายคนนั้นก็คือจะ คือมันต้องมีปัจจัยที่ทำให้เมียคนเก่าเขาเป็นอ่ะเนาะ
ถูกถูกถูก
เวลาเราไปเป็นภรรยาเขา
ใช่
ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงมากกว่าชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นก็ จะไป แต่งงานใหม่ก็ขอต้องพิจารณาด้วย
อาจจะต้องซักประวัติเรื่องภรรยาคนเดิม
อื
เสียชีวิตเพราะมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า
ม ใช่
เนาะถ้าเสียชีวิตเพราะมะเร็งปากมดลูกแล้วเราควรแต่งงานกับเขาไหมคะอาจารย์
ระวังอย่างมากนะครับก็อาจจะ cancel ไปเลย
<laughs> มันหายากเพราะฉะนั้นอาจจะยังแต่งอยู่แต่มีวิธีป้องกันนะคะเดี๋ยวหมอจะบอกวิธีป้องกันต่อไปนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในผู้ชายที่เคยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอย่างเช่นโรคเริมซิฟิลิสอะไรแบบนี้เป็นต้นเขาก็มีโอกาสที่จะติดโรค เอช พี วี ซึ่งก็นำเชื้อมะเร็งมาสู่เราผู้หญิงเรานะคะหรือผู้ชายที่มีประสบการณ์ทางเพศตั้งแต่อายุยังน้อย ก็คือมีเพศสัมพันธ์แต่อายุยังน้อยหรือผู้ชายที่มีคู่นอนหลายคน
อืม
ก็มานอนกับเราด้วยคือเราก็เหมือนเป็นคู่นอน
อืมฮึ
ยังไงล่ะ
อืม
เนาะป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 นเชื้อปนเปื้อนกันไปมาซึ่งก็ไม่ปลอดภัยนะนอกจากนั้นอยากจะขอเพิ่มนิดนึงคือปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่จะส่งเสริมให้เป็นมะเร็งปากมดลูกมากขึ้นถึงแม้ว่ามะเร็งปากมดลูกจะเกิดจากเชื้อไวรัส เอช พี วี ใช่ไหมคะโดยตรงแต่ว่าปัจจัยอื่นที่อาจจะเสริมให้มีโอกาสที่จะทำให้เป็นได้ง่ายและก็เร็วขึ้นก็คือการสูบบุหรี่
อืมครับ
ผู้หญิงไม่ควรสูบบุหรี่
อืม
พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายควรสูบเนาะ ผู้ชายก็ไม่ควรสูบเหมือนกัน
ทุกคนไม่ควรสูบบุหรี่
ทุกคนไม่ควรสูบบุหรี่
ครับเพื่อรณรงค์สุขภาพ
ค่ะ ถึงแม้ตัวเราเองไม่ได้สูบเองสมมุติเราอยู่ในบ้านสามีเราสูบ
ก็มีส่วน
ใช่
เพราะเรา
ที่ที่เราเรียกว่า
สูดควัน
ถูกต้องบุหรี่มือสอง
อ่าครับผม
เดี๋ยวนี้มันมีถึงบุหรี่มือสามนะคะอาจารย์
อืมยังไงครับมือสาม
มือหนึ่งก็คือเราสูบเองใช่ไหมคะมือสองก็คือคนรอบข้างเราสูบแล้วปล่อยควันมาให้เรา
ใช่ ครับ
มือสามก็คือควันบุหรี่ที่มันอยู่ตามสิ่งแวดล้อม บางทีเขาสูบผ่านไปแล้วแต่ว่ามันติดอยู่ตามผ้าม่านตามผนังห้องแล้วเราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้น
อ๋อ อืม
ก็เป็นบุหรี่มือสาม
อย่างไปในเธค
ใช่
หรือไนท์คลับ
ค่ะ อันนั้นก็ไม่ปลอดภัยสำหรับสุขภาพก็จะเป็นถ้าพูดถึงในแง่มะเร็งปากมดลูกควันบุหรี่เนี่ยก็จะทำให้เกิด
อืม
กระตุ้นให้เป็นได้มากขึ้นส่งเสริมกันเข้าไปนะคะให้มากขึ้นซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเนาะหรือในภาวะที่คนไข้มีภูมิคุ้มกันต่ำ
อืม
เช่นเป็นโรคเอดส์นะคะหรือได้รับยากดภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะหรือสตรีที่มีเศรษฐเศรษฐฐานะทางสังคมเศรษฐกิจสังคมต่ำ
อ่า
ซึ่งมันก็คงจะเป็นจะเป็นปัจจัยแบบโดยอ้อมใช่ค่ะที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานา
ร่วมกัน ความไม่สะอาด
คงจะเป็นมันไม่เชิงเป็นสาเหตุโดยตรงค่ะ
ร่วมกันนะครับอาจารย์ครับถ้า
ค่ะ
ผ่านไปหมดแล้วแต่ว่าก็โอเคแหละถ้าไปตรวจมันก็ดีได้คัดกรองแต่ว่า ในช่วงบางช่วงเนี่ยเราจะพอสังเกตได้ไหมครับว่ามันจะเริ่มอาการยังไงสำหรับโรคนี้
อาการใช่ไหมคะ ค่ะคือถ้าในกรณีที่ยังยังเป็นไม่มากก็จะไม่มีอาการอะไรนะคะอาจารย์
อืมนี่น่ากลัวนะครับเป็น
แต่ถ้าเป็นแล้วค่ะ
อะไรนะ ฆาตกรเงียบ
เป็นภัยเงียบ
อือฮึ
ใช่ถ้าเราไม่ตรวจเช็คหมั่นตรวจเช็คประจำแต่ละปีนี่ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ย น่าจะต้องตรวจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลได้รับคำแนะนำต่างๆนอกจากจะตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกแล้วคุณหมอยังดู ตรวจภายในมีการใส่นิ้วเข้าไปตรวจนะคะซึ่งอาจจะมีความไม่สะดวกสบายหรือเจ็บเล็กน้อยนะคะซึ่งไม่มากเลยนะคะ ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คุณหมอก็พยายามที่จะตรวจให้เบามือที่สุดเพื่อคนไข้จะได้ไม่หนีหายไปจากเราด้วยแล้วก็แล้วก็ยิ่งบางทีไม่มีอาการอะไรการที่จะมาตรวจแล้วมีความเจ็บปวดแล้วอายด้วยเนี่ยคนไข้ก็จะไม่ค่อยกล้ามา
ใช่ใช่ ก็ไม่อยากมาครับ
เราก็อยากจะให้มานะคะเพื่อที่จะลดการเกิดมะเร็งปากมดลูกนี้ได้เนาะการที่ยังไม่มีอาการยังไม่เป็นเนี่ยก็ตรวจได้ด้วยการตรวจแป๊บสเมียร์ใช่ไหมคะซึ่งมีรายละเอียดหลากหลายวิธีอาจจะไม่ลงรายละเอียดในที่นี้นะคะส่วนถ้าว่าเป็นแล้วแล้วจะมีอาการอะไรบ้างนะคะอาการที่เจอบ่อยประมาณ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่มีเลือดออกทางช่องคลอด ลักษณะมักจะเป็นเลือดออกกระปิดกระปอย
หลายวัน
แล้วระหว่างรอบรอบเดือนใช่ค่ะคือไม่ใช่รอบฤดู
อืม
เป็นอยากจะมาวันไหนก็มา
อ๋อ
หมอจะชอบใช้คำว่าจะถามคนไข้บางทีคนไข้นึกภาพไม่ออกคำว่ากระปิดกระปอย
อืม
ก็จะบอกว่าเลือดที่ออกมาแบบมั่วซั่ว
อืม
ก็คือนึกอยากมาวันไหนก็มาทายไม่ออกเลยไม่ได้เป็นรอบเพราะว่ามันเกิดจากการที่เป็นมะเร็งและมีเนื้อตายมันจะหลุดออกมา
ครับ อืม นั่นนั่นก็ถือว่ารุนแรงแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ก็คือมีอาการที่ที่จะที่จะนำมาส่วนใหญ่ลุกลามแล้ว
ในลักษณะที่ว่ามีอาการอย่างนี้เนี่ย
มักจะเป็นที่มีขั้นตอนระยะลุกลามแล้ว
ระยะ หลังๆแล้วโอ้โห
อาจจะเป็นหนึ่งอยู่ก็ได้หรือสองหรือสามหรือสี่ก็ได้นะคะและอีกอันนึงที่จะเจอบ่อยก็คือมีเลือดออกทางช่องคลอดหลังจากมีเพศสัมพันธ์
ครับ อืม
ก็คือว่าเนื้อเยื่อมันไม่แข็งแรงเท่าเนื้อเยื่อปกติใช่ไหมคะมันเหมือนมีอะไรไปสัมผัสมันก็จะออกมา
ครับ ครับ
นะคะหรือว่ามีน้ำปนเลือดไหลออกมาทางช่องคลอดมีตกขาวปนเลือดนะคะ
อืม
หรือมีเลือดออกในวัยที่หมดฤดูไปแล้ว
อืม
คือหมดฤดูไปแล้วนี่โดยเฉลี่ยผู้หญิงไทยประมาณสี่สิบเก้าปีห้าสิบปีอายุนะคะก็ น่าจะหมดประจำเดือน พอหมดไปแล้วครบปีหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเข้าสู่วัยหมดฤดูอย่างอย่างเต็มตัว ซึ่งถัดจากนี้ไปในชีวิตช่วงที่เหลือเนี่ยจะไม่มีเลือดออกจากช่องคลอดเลย
อืม
เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าบางคนมีเลือดออกเราก็ต้องระวังว่าเป็นมะเร็งที่ใดที่หนึ่งหรือเปล่าในอวัยวะอวัยวะสืบพันธุ์เช่นมะเร็งในมดลูกเองหรือที่ปากมดลูกก็ยังเจอได้
อื ม ครับ ครับ
นะคะจนกระทั่งถึงวัย หกสิบเจ็ดสิบ ได้เลยผู้หญิงไทย
เพราะฉะนั้นพอมีอาการที่ว่าทั้งหมดเนี่ยไปเลย
ใช่ต้องรีบมาพบแพทย์
นะครับ
ไม่ต้องรอให้มันหยุดนะคะ
ใช่ใช่
บางคนไปคิดว่าเป็นประจำเดือนหรือมี
ถือเป็นเรื่องวิกฤตละ
ถูกต้องว่ามีเลือดออกอยู่แล้วก็อายคุณหมอสงสารคุณหมอว่าจะต้องมาตรวจแบบสกปรกไม่ไปดีกว่ารอมันหยุด
รีบมาอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วท่านจะปลอดภัยกว่า
ไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะปลอดภัยกว่าแล้วทำให้เราพบตั้งแต่ระยะอาจจะเป็นระยะที่หนึ่งยังพอรักษาได้ถึงแม้จะได้ผลไม่เท่ากับระยะก่อนลุกลามนะคะ นอกจากอาการแบบที่ว่าไปตะกี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเยอะขึ้นถึงระยะลุกลามหรือระยะระยะหลังแล้ว สาม สี่ ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีขาบวมนะคะเพราะว่าตัวมะเร็งลามไปถึง
อืม
ท่อน้ำเหลืองอะไรไปแล้วแล้วก็มีปวดหลังรุนแรงปวดก้นกบปวดต้นขาปัสสาวะเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือดก็แล้วแต่อวัยวะที่ที่มะเร็งมันลุกลามไป นะคะถ้าเป็นอย่างนั้นห้ามนิ่งนอนใจเด็ดขาดก็ต้องรีบมาพบแพทย์นึกอะไรไม่ออกมาพบแพทย์แล้วเดี๋ยวแพทย์เขาจะส่งต่อไปเอง
อืม ถูก ใช่
บางทีไปพบที่สถานีอนามัย
อย่าตัดสินใจเองในสิ่ง
แล้วไปบอกว่าอ้าวไปอำเภอโรงพยาบาลอำเภอไม่รู้หรอกคุณหมอคงรักษาไม่ได้ไม่ใช่
อืม
ไปแล้วคุณหมอจะเป็นคนประเมินเองว่าควรจะต้องส่งต่อหรือเปล่าถ้าคุณหมอรักษาได้เองก็จะรักษาแต่ถ้าส่งต่อได้หรือว่าเป็นอะไรที่เหลือความสามารถเรามีระบบรองรับอยู่ก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าเพื่อที่คนไข้จะได้รับการรักษาที่ที่ถูกต้องเหมาะสมมากกว่านะคะ
ครับ ครับในรายการ ประตูมขสู่ชุมชนเช้านี้นะครับต้องขอบอกว่า ท่านโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีที่ฟังรายการของเรานะครับต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ มะเร็งปากมดลูกซึ่งท่านอาจารย์โฉมพิราชบอกแล้วว่าเป็นอันดับสองของประเทศซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งมีคนตายสามถึง
ค่ะ
สามพัน สามพันถึง สี่พัน คนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาท่านผู้ฟังได้ช่วยที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงนะครับสำหรับรายการประตูมขสู่ชุมชนในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะครับคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงโฉมพิราชจงสมชัยนะครับจากภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับและก็ขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปในช่วงเช้าวันนี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตูมอขอสู่ชุมชนรายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ แปด เก้า แปด สาม หรือทาง เฟซบุ๊ก ประตูมขสู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมขสู่ชุมชนเช้าวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ เรามีท่านวิทยากรนะครับเป็นแพทย์นะครับคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงโฉมพิราชจงสมชัยนะครับจากภาควิชาสูตินรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับต้องบอกว่าเป็นวิทยากรที่ตามตัวไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตว่าขอบคุณอาจารย์นะครับก่อนอื่นเรามาทักทายอาจารย์กันก่อนสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ก็ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับว่า
เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนนะคะ
ครับ
ตามตัวไม่ง่ายเนี่ยแต่ก็ไม่ยากเกินไปนะคะ
โอ้เป็นคนแรกนะครับวิทยากรที่ต้องบอกว่าวันนี้เราคุยกันสบายๆแต่ว่าเรื่องเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมากนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกนะครับก็ต้องเรียนถามอาจารย์เลยว่า
สบายสบาย
ความน่ากลัวหรือ รุนแรงของโรคที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คือ มะเร็งปากมดลูกนี่เนาะหลายคนคงจะคุ้นเคยแล้วก็ได้ยินได้ยินว่าเป็นกันเยอะบางทีก็ญาติเราเป็นคนรู้จักของเราเป็นบ้าง
ได้ยิน ใช่ ใช่ ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับสองของประเทศไทยเมื่อก่อนนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะอาจารย์
อืม
แต่ตอนนี้โดนมะเร็งเต้านมแซงไปแล้ว นะคะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีหรอกสองก็ไม่ได้ว่าลดลงนะครับ
อันดับ ไม่ไม่ดีไม่ดีค่ะถึงแม้จะเป็นรองชนะเลิศก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่ดีอะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ดูจำนวนนะคะทั้งปีเนี่ยจะมีผู้หญิงไทยเป็นมะเร็งปากมดลูกปีละประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ราย เยอะไหมคะ
หมายถึงเป็นใหม่ ตรวจพบใหม่
ใช่เป็นเป็นมะเร็งปากมดลูกในเคสที่ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยแล้วก็ในในในจำนวน
ครับ ครับ
หกถึงเจ็ดพัน รายเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งที่ต้องเสียชีวิตจากโรคนี้ต่อปี
ร้อยละห้าสิบ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้หญิงไทยประมาณ สามถึงสี่พัน คนที่จะต้องเสียชีวิตเพราะมะเร็งปากมดลูก
ทีนี้ถ้า
ในแต่ละปี
ถ้าย่อลงส่วนมาทางอีสานนี่พบเยอะมากน้อย
อีสานอีสานก็ก็พบพอสมควรค่ะเยอะที่สุดในประเทศไทยก็จะเป็นภาคเหนือ ค่ะภาคอีสานเราเองก็พบรองจากจากภาคเหนือก็ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะอย่างที่หมออยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยคนไข้มะเร็งปากมดลูกก็เยอะ
ครับ ก็คือคนที่สงสัยแล้วก็มาพบอาจารย์ เพราะฉะนั้นตรวจส่วนมากก็จะเจออย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือส่วนใหญ่คนที่มาแล้วคิดว่าตัวเองเป็นเนี่ยมันเป็นไปหลายขั้นละ ค่ะ
อืม ครับ
ตอนนี้วันนี้เราอยากจะเน้นถึงเรื่องการที่จะมาตรวจยังไงให้มันพบตั้งแต่ระยะแรก
ครับ ครับ
หรือระยะที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ
ครับ
เราสามารถที่จะมีการตรวจพบได้ซึ่งที่เราคุ้นเคยกันก็คือเรื่องของการทำแป๊บสเมียร์ หลายๆท่านคงเคยได้ยินนะคะ
หมายความว่า ผมผมผมเคยเรียนมาบ้างอาจารย์ครับ หมายความว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่าสมรสแล้วอย่างเงี้ยควรจะมายังไงครับ
ค่ะ ต้องใช้อย่างนี้ไม่ใช่มีครอบครัวหรือสมรส ต้องใช้ภาษาแพทย์เลยคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วค่ะ
โอ้เอาแบบตรงๆเลยนะครับ
บางคนอาจจะแบบไม่แต่งงานนะ
โอเคครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไปแอบอะไรกับผอ.กิ๊กเกิ๊กอะไรกันเฉยๆเราจะบอกว่าแต่งงานแล้วค่อยมาไม่ได้
โอเคนะครับคือมีเพศสัมพันธ์ก็ถือว่ามีความเสี่ยงละ
ขอให้มีเพศสัมพันธ์ ควรจะต้องใช่ถูกต้อง
ครับ
เพราะต้องย้อนไปถึงสาเหตุ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ค้นพบเป็นที่แน่ชัด แล้วว่าสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกคือ การติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ค่ะ
อือฮึ
ไวรัสหูดหงอนไก่นี่เองนะคะ
ครับ
ซึ่งมันมีอยู่เป็นร้อยๆสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่ทำให้เป็นมะเร็งเนี่ยก็มีอยู่สิบห้าสายพันธุ์ เวลาเราติดเนี่ยบางครั้งเราไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราติดในขณะที่เซลล์มะเร็งเซลล์ปากมดลูกเนี่ยพอติดเชื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นมะเร็ง ซึ่งมันใช้เวลาประมาณห้าปีสิบปี
อืม
เราก็มีวิธีการที่เราจะตรวจเซลล์เหล่านี้ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปก่อนเป็นมะเร็งเนี่ยสามารถตรวจพบได้ด้วยแป๊บสเมียร์ ก่อนหน้าที่มันจะเป็นมะเร็ง
ก็คือ มาพบ
ใช่
พบแพทย์แล้วก็มีการสั่งให้
แพทย์จะมีการตรวจภายในแล้วตรวจคัดกรองเราเรียกว่าตรวจแป๊บแป๊บสเมียร์คัดกรองมะเร็ง
อืม ก่อนจะไปถึงตรงนั้นถ้าเกิดสุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยรู้สึกขวยเขินหรือว่าอายอย่างนี้อาจารย์จะว่ายังไง
ค่ะ อันนี้ใช่ค่ะอันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากเนาะ มันถึงทำให้บางทีที่เรามาเจอคนไข้แล้วนี่คนไข้เป็นเยอะแล้ว
อืม
มีเลือดออกแล้วหรือว่ามีตกขาวที่มีกลิ่นเหม็นเนาะ
ครับ
แล้วก็พอมาตรวจอีกทีอ้าวรอยโรคของมะเร็งใหญ่มากแล้วอาจจะเป็นขั้นที่หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ไปแล้วก็ได้ใช่เขาเรียกในระยะลุกลามใช่ค่ะ
ลุกลาม อือฮึ
ซึ่งการรักษาก็จะได้ผลไม่ดีเท่ากับก่อนที่จะเป็นเนาะส่วนเรื่องความ ขวยเขินเขินอายใช่ไหมคะ <laughs> ที่ยิ่งถ้าบอกว่าไม่มีอาการอะไรอยู่ดีๆจะให้เรามาตรวจภายใน
ใช่ ใช่ขึ้นขาหยั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แค่คำพูดและจินตนาการเนาะขึ้นขาอย่างมันก็น่ากลัวเนาะถามหมอหมอเป็นผู้หญิงเองหมอก็ต้องมีความรู้สึกอาย
อือฮึ
แต่ต้องบอกคนไข้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะในผู้หญิงที่มีความเสี่ยงเนาะ
อืม ครับ
มีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะก็ควรจะต้องมาตรวจ
ทีนี้อาจารย์
หมอผู้หญิงมีเยอะนะคะในโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย
อ่าอาจจะเลือกว่าเอ้ยขอเป็นอาจารย์หมอผู้หญิงได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
อาจารย์ครับทีนี้ เขาควรจะมายังไงหมายความว่าคิดได้ฟังวันนี้แล้วอยากจะมาหรือว่าอ่าปีหนึ่งสักกี่ครั้ง
เขาควรจะมายังไง อ๋อ ถ้าฟังวันนี้แล้วนะคะก็เช็คดูตัวเองว่ามีความเสี่ยงหรือเปล่า
ถ้ามาพบอาจารย์มาวันศุกร์
ได้ห้องตรวจ โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกวัน
ใช่
ห้องเบอร์สองนะคะที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ใช่
วันศุกร์เช้าจริงๆเรามีทุกวันยกเว้นวันพุธเพราะวันพุธทางภาควิชาเราจะมีการประชุมวิชาการประจำสัปดาห์ซึ่งเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะของอาจารย์
ใช่ อืม ครับ ใช่
แพทย์ใช้ทุนแพทย์ประจำบ้านและก็สอนนักศึกษาแพทย์ให้เต็มที่ในวันพุธ
อื มดีดีครับ
ก็จะเป็นวันที่บริการจริงๆเต็มที่ก็คือจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะคะสามารถไปติดต่อที่ห้องเบอร์สองได้ตลอด
ครับ ครับ
ถ้าท่านไม่มีอาการอะไรอยากจะมาเช็คมะเร็งปากมดลูกเฉยๆหมอขอแนะนำวิธีเตรียมตัวนิดนึงนะคะก็คือไม่มีอาการอะไรนะคะแล้วอยากจะมาขอให้มาในช่วงที่ประจำเดือนหายไปแล้วสัก
อืม
อาทิตย์หนึ่งกำลังดีคุณหมอจะได้ตรวจได้ง่ายและเวลาป้ายมูกที่ปากมดลูกไปตรวจเนี่ยมันจะตรวจได้
ครับ
ได้ชัดเจนได้ผลดีแล้วก็ไม่มีการผลบวกลบผลลบลวงบวกลวงอะไรที่ที่ยุ่งยากแต่ในกรณีที่ท่านท่านมีความผิดปกตินะคะเช่นประจำเดือนไม่สม่ำเสมอออกมากไปน้อยไปประจำเดือนมาแบบเขาเรียกว่ามากระปิดกระปอยอันนี้จะไม่ค่อยดี
ได้ผลชัดเจน ครับ ครับ
หรือว่ามีตกขาวที่ผิดปกติไม่เป็นสีขาวหรือสีใสธรรมดามีเป็นเลือดเป็นหนองปนมีปวดท้องน้อยร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีอาการหรือความผิดปกติต่างๆเหล่านี้ ไม่ต้องรอให้เมนหมดก็ได้บางคนเป็นความผิดปกติของเมนเองมาเยอะไป ออกมาทีเป็นลิ่มเลือดหรือว่าออกนานเกินเจ็ดวันอย่างเงี้ยให้ช่วยมาพบแพทย์ก่อนซึ่งแพทย์ก็จะตรวจร่างกายก็จะซักประวัติก่อนนะคะแล้วก็ประมวลข้อมูลดูว่าเออจะต้องตรวจร่างกายหาสาเหตุไหมแต่ถ้าจะเช็คมะเร็งปากมดลูกเฉยๆโดยที่ท่านไม่มีความผิดปกติไม่มีอาการอันใดเลยขอให้เตรียมตัวให้พร้อมก็คือมาหลังจากที่ประจำเดือนรอบนั้นหมดสักประมาณเจ็ดวันแล้วก็ให้งดมีเพศสัมพันธ์ในคืนก่อนที่จะมานะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะมีการปนเปื้อนแล้วคุณหมอก็จะดูดูลำบากนิดนึงค่ะ
อาจารย์ครับเผื่อว่าผู้ฟังเป็นคนที่ไม่ได้มีสิทธิ์มาใช้ที่ศรีนครินทร์ตามโรงพยาบาลอำเภอจังหวัดนี่สามารถตรวจได้
มีค่ะที่สถานีอนามัยก็มีนะคะอาจารย์
ก็ตรวจได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่
ตรวจได้
การที่เราจะตรวจสอบเนี่ยมันมีกว้างขวางแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากจะรณรงค์ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงคือผู้ที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาตรวจ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการเรานะครับยังไงก็ขออนุญาตเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะรณรงค์ให้กับท่านสุภาพสตรีที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะครับไปตรวจสอบการที่ท่านจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับในโอกาสที่ท่านวิทยากรมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยแล้วก็ท่านจะให้ความรู้ต่อไปก็ขออนุญาตให้ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีนะครับแล้วก็ฟังเราต่อไปนะครับในช่วงแรกนี้นะครับผมขออนุญาต
ค่ะ
พักรายการสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบในช่วงที่สองครับพักสักครู่ครับ